ป๊อปจะให้ซีน่ากับโรสนะคะ ออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ แอบไอเดนไปเที่ยวค่ะทุกคน <laughs> ไอเดนไปทำงานคนเดียวส่วนซีน่ากับโรสจะไปเที่ยวกันนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบว่าที่พักผ่อนแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับป๊อปอีกเช่นเคยในเกม The Sims 4 ตอนนี้เราอยู่ใน Challenge ที่มีชื่อว่า Not So Berry Legacy Challenge ใน
Tankuba, Urabauhim.
part ที่ 11 กันแล้วนะคะ ใน part ที่แล้วเนี่ยป๊อปเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่ซีน่าของเราเนี่ยไม่ได้เลื่อนขั้นการงานนะคะ ยังอยู่ในนักวิทยาศาสตร์ระดับ 6 แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนต้องอยู่กับป๊อปนะเป็นกำลังใจเอาใจช่วยน้องซีน่าไปด้วยกันนะคะ ส่วนน้องโรสนะคะทุกคนคือน้องเนี่ยเหลือเวลาอีกเพียง 4 วันเท่านั้นเองก็จะได้เปลี่ยนช่วงวัยเป็นวัยเด็กแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่เป็นวัยเด็กเล็ก หรือว่าวัยเด็กเตาะแตะอยู่นะคะทุกคน ส่วนไอเดนเนี่ยก็คือการงานของไอเดนก็ยังไม่อัพตั้งแต่ part นู่นนะคะทุกคนก็ยังอยู่ในสารวัตรสืบสวนระดับ 4 แต่ว่าป๊อปเนี่ยอยากจะให้ไอเดนเนี่ยเลื่อนขั้นเดี๋ยวป๊อปจะไปหาวิธีเอานะคะ ว่าไขหนึ่งคดีเนี่ยมันทำยังไงเนาะตอนนี้นะคะน้องโรสของเราก็กำลังเล่นคนเดียวอยู่นะคะ การเล่นบ้านตุ๊กตาเนี่ยก็สามารถพัฒนาทักษะจินตนาการได้นะคะ ก็อยากให้น้องโรสฝึกทักษะการพูดแล้วก็การเคลื่อนไหวให้มากกว่านี้เนาะเพราะว่าน้องยังเดินไม่แข็งเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ซีเรียสมากได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าก็จะโตแล้วเนาะโอเค วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ในพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ต้องทำงานต่อไปนะคะ เรามาดูต้นไม้ของเรานะคะ ยังไม่โตเลยต้นเงินนะคะ ยังเท่านี้อยู่เลยนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมทุกคนไอเดนไปเล่นกับน้องโรสอีกแล้ว พ่อกับลูกเขาเนี่ยสนิทกันมากกว่าซีน่าอีกนะทุกคน <laughs> ไอเดนเล่นกับลูกแล้วป๊อปจะให้สองคนนี้คุยกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสองคนเนี้ยกลับมาบ้านก็นอนเลยพักเลยทั้งคู่ไม่ได้คุยกันเลยนะคะซีน่ารู้สึกมีเสน่ห์เพราะว่าซีน่าเนี่ยได้ดื่มเซรุ่มกุหลาบไปนะคะ แล้วก็จีบเพื่อนร่วมงานแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไม่ถือว่าแบบนอกใจเนาะถือว่ามันเป็นการงานแล้วกันเนาะให้ซีน่ามาคุยนะคะ เป็นแบบว่าโรแมนติกแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้สองคนนี้เขามีความสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะทุกคนค่ะส่วนน้องโน้ตอุ้ยน่ารักน้องกอดตุ๊กตานะทุกคน
Izoy Brafani.
น่ารักมากเลย หลังจากซีน่าได้จูจีกับไอเดนเสร็จแล้วเนี่ยป๊อปก็จะให้ซีน่ามาพัฒนาทักษะตรรกะนั่นเองนะคะทุกคน ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พัฒนาทิ้งไว้อยู่ในระดับ 8 แล้วนะคะ จะระดับ 10 แล้ว อุ๊ยน้องโรสลงมาจากข้างบน ป๊อปเนี่ยอยากได้บ้านใหม่เร็วๆอ่ะทุกคน ตอนนี้เรามีเงินแค่ 35,000 เท่านั้นเองนะคะ หลังจากไอเดนอาบน้ำอุ้ยทำไมมีน้ำออกมาข้างนอกแบบนี้ หลังจากไอเดนอาบน้ำเสร็จนะคะ เราจะให้ไอเดนมาวิจัยพืชนะคะ ทุกคน ไม่รู้จะช่วย เอ้า ไม่รู้จะช่วยอะไรหรือเปล่า น้องโรสเดินทะลุอันนี้เข้ามาเลยอ่ะ น้องอยากคุยกับพ่อกับแม่เหรอ นี่ขึ้นบันไดฮะชึบฮะชึบฮะชึบ เก่งมาก ส่วนไอเดนการวิจัยของไอเดนนั่นก็คือยืนดูต้นไม้นี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ในระหว่างนี้เราก็จะให้ไอเดนนะคะมาออกกำลังกายที่โดยใช้ทีวีนะคะทุกคน เพราะว่าไอเดนของเราเนี่ยกล้ามเริ่มหายแล้วนะ <laughs> แต่ตูดยังใหญ่เหมือนเดิม มาดูช่องรายการ ทำอาหารนะคะ พัฒนาทักษะทำอาหารได้เอ้ยน้องโรสเศร้าทุกคน ให้เดนไปหาลูกเดี๋ยวนี้เลย ตอนแรกป๊อปจะให้เดนดูทีวีนะคะ มันพัฒนาทักษะการทำอาหารได้นะทุกคน ตอนนี้น้องโรสน่าจะหิวนะคะเฮ้ยน้องเอาอาหารมากินเองเลยอะ่ะ ก็มากินบนโซฟาด้วย ไม่ไปกินบนโต๊ะเด็กด้วยอะ่ะ น้องโรสเขาเก่งมากเลยอะ่ะทุกคนเอ้ย กินเสร็จแล้วมาวางไว้ตรงนี้ด้วย โอ้ สุดยอดเลยน้องโรสเมื่อกี้ซีน่าอัพเรียงทักษะ โอ้ อัพแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน เป็น ทักษะตะการระดับ 9 นะคะ แล้วก็ง่วงนอนมากๆเลย เดี๋ยวเราให้ซีน่ามานอนดีกว่าเนาะ ส่วนไอเดนก็กับน้องโรสยังโอเคอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็ให้ไอเดนส่งน้องโรสเข้านอนโดยการอ่านหนังสือที่ไม่มีตัวหนังสือนะคะ เอ้า น้องโรสไม่ยอมนอนน้องโกรธอะไรเนี่ย เหมือนน้องโรสจะไม่ชอบให้เราอ่านหนังสือนะคะทุกคน เมื่อกี้อ่านหนังสือแล้วน้องก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบโวยวายมากเลยอ่ะ อันนี้คือไอเดนส่งเข้านอนแบบปกตินะคะ ต้นไม้สตรอเบอรี่โตอีกแล้วค่ะทำเงินได้อย่างดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแครอทนะคะ เราก็สามารถขายได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีวัชพืชตรงนี้เราต้องให้ไอเดนมากำจัดนะคะ เป็นต้นเงินของเราต้องดูแลอย่างดีเนาะ ไอเดนเป็นผู้ดูแลสวน มีการแบบว่าผิวปากไปด้วยนะคะ ให้ต้นไม้ฟังเพลงนะทุกคนป๊อปอยากเปลี่ยนอุปนิสัยของบ้านตรงนี้ค่ะ มันมีอุปนิสัยอะไรบ้างที่ทำให้ต้นไม้แบบดีๆไหม อันนี้คือไม่น่าจะได้ใช้มั้งเนี่ยทุกคน อันเนี้ยอันสุดท้ายอะนี่ไงคุณภาพดินดีเยี่ยมนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาขายสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ขายเก็บเกี่ยวขายให้หมดเลย โอ้งานของไอเดนมาแล้ว ไอเดนยังไม่ได้นอนเลย ส่วนซีน่าอีก1ชั่วโมงเท่านั้นงานจะมาแล้ว แต่ว่าคือความต้องการของเราเนี่ย ก็ยังน้อยอยู่เลยเนาะ โดยเฉพาะการหิวข้าวนะคะ ความหิว อ้าวมัน1ชั่วโมงเร็วจังอะมาแล้วค่ะทุกคน Lab Future Sim ของเรานะคะ ตอนนี้ซีน่าแบบว่าหิวมากๆเลย เดี๋ยวให้ซีน่าไปกินอะไรสักนิดนึงก่อนเริ่มทำงานนะคะทุกคน ให้ซีน่ากินแซนด์วิชเบคอนมะเขือเทศเดี๋ยวนะ อ๋อเป็นเจนะคะ เบคอนมะเขือเทศเจ เบคอนเจเหรอ โอเค แล้วใครเอาหนังสือมาวางไว้ตรงนี้เยอะแยะเนี่ย วันนี้นะคะเราจะต้องสนทนาเรื่องมนุษย์ต่างดาววิเคราะห์โลหะแล้วก็เดี๋ยวนะ ผสมเซรุ่มขี้เถ้าวิญญาณ เฮ้ย น่ากลัวนะเนี่ย อะไรกันเนี่ยทำไมมีคำสั่งนี้ด้วย เซรุ่มขี้เถ้าวิญญาณเป็นยังไงกันเนี่ยทุกคน น่ากลัวนะ เรามาคุยกันดีกว่านะคะ นี่กินไปคุยไปนะคะ ดีมากๆเลย
Dag dag.
เฮ้ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบแปลสภาพมานี่หว่า <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปใช้ซิมเรกับเพื่อนร่วมงาน 3 ครั้งนะคะ งั้นเราก็ใช้เลยแล้วกัน ควบคุมจิตใจให้นั่ง ต่อไปเราก็มาใช้กับคนอื่นบ้าง โอ้ทุกครั้งที่ใช้ซิมเรเนี่ยเหมือนซีน่าจะแบบสะใจมากนะคะ ที่สามารถควบคุมคนอื่นได้ <laughs> ต่อไปนะคะ เราก็จะมาควบคุมซาบีน่าดีกว่า ควบคุมให้นั่งนะคะ ธรรมดานี่แหละ แล้วก็สุดท้ายก็ใครอยู่ใกล้ก็จะโดนนะคะ คือปอไม่สามารถใช้ซิมเรควบคุมให้เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยไปทำความสะอาดได้นะคะ ไม่รู้ทำไม ต่อไปนะคะ ผสมเซรุ่มขี้เถ้าวิญญาณน่ากลัวว่ะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ยขี้เถ้า นี่ไง ต้องมีเห็ด3อันเดี๋ยวนะขี้เถ้าวิญญาณมันใช้เห็ด3อันเหรอวะเนี่ยดื่มเซรุ่มขวดนี้เพื่อทำให้ซิมของคุณกลายเป็นผีชั่วขณะโอ้ my god โอเคเรามาทำคำสั่งนี้ให้เสร็จก่อนนะคะตอนนี้คือเวลาเที่ยงกว่าๆแล้วเนี่ย <laughs> งานของเราคือยังได้ตึงหนึ่งอยู่เลยเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปก็ไปผสมเซรุ่มนะทุกคนคือซาบีน่าเนี่ยเหมือนจะหน้าที่การงานแบบว่าช้าอ่าวหายช้ากว่าเรานะคะก็คือตอนนี้เป็นช่างเทคนิคประจำแลบป๊อปจำได้ว่าซีน่าเนี่ยเคยเป็นแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ซีน่าเป็นหนอนัก UFO วิทยาแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ป๊อปลืมดูนะคะเราผสมเซรุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะให้ซีน่าลองดีไหมหรือว่าอาจจะมีคำสั่งให้ซีน่าไปเอาเซรุ่มไปให้คนอื่นลองก็ได้นะเก็บไว้ก่อนดีกว่าเนาะเฮ้ยมีคำสั่งติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวอีกแล้วว่ะป๊อปไม่อยากทำคำสั่งนี้เลยอะกลัวซีน่าโดนจับตัวไปอีกอะครั้งที่แล้วเราก็โดนจับตัวไปนะคะดีนะที่ซีน่าไม่ท้องเนาะทุกคนแต่ว่าเราก็จะต้องทำเนาะมันเป็นงานแล้วก็คำสั่งนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะ ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวนะคะทุกคนว้าวตอนนี้เราได้งานขีดที่2แล้วค่ะดีมากเฮ้ยเดี๋ยวนะซาแลบจะคุยกับเราเหรอไม่ต้องคุยซีน่า ทำงานก่อนนะคะต่อไปเราก็ต้องให้ซิมไปเปลี่ยนชุดนะคะอีกแล้วเหรออุตส่าห์ไม่ใช่คำสั่งนี้แล้วว่ะเฮ้ยทุกคนซีน่าเป็นดาราหน้าใหม่คือซีน่าเนี่ยโด่งดังนะคะเพราะว่าติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวก็เพิ่มความโด่งดังแล้วก็ควบคุมจิตใจและแบกบ้านแล้วที่ทำงานของเราเนี่ยก็ให้ทำบ่อยๆดังนั้นมันก็เลยแบบว่าทำให้ซีน่าโด่งดังขึ้นมานะคะคำสั่งต่อไปนะคะคือให้อาหารสังเคราะห์กับซิม1คนนะคะแต่ว่าเราไม่มีอาหารสังเคราะห์แล้วเราต้องไปทำอ่ะทุกคนทันไหมเนี่ยฮะ4 โมงแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็รีบเอาไปให้ซิมเลยนะคะทุกคนงั้นก็เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมแล้วก็เป็นมิตรนะคะทดสอบเซรุ่มอาหารสังเคราะห์โอเค คุณป้าคะลองดื่มดูนะคะมันดีนะคะคุณป้าจะอิ่มเราไม่ต้องกินอะไรเลยอุ้ยเลิศมากเวลาที่เหลือของเรานะคะทุกคนเราก็จะมา
Fukoiba. Shelmayano.
ฝึกวิเคราะห์นะคะเพื่อที่จะ เพิ่มทักษะตรรกะนะทุกคนอันนี้เราเก็บไปเลยของเรานะจ๊ะเราได้ป๊อปเมื่อกี้ป๊อปเห็นแวบๆนะคะเมื่อกี้เราได้อันนี้มาค่ะทุกคน <laughs> โฟโซไนท์ใช่ไหมทุกคนอันนี้มันคือธาตุนะคะเราอาจจะได้ธาตุใหม่ๆไปใส่ที่สะสมธาตุของเราที่บ้านนะคะทุกคนอู้เราได้ธาตุใหม่มา2อันค่ะทุกคนจะให้สีหน้าดื่มกาแฟนะคะแต่ไม่ทันค่ะทุกคนเวลางานแบบว่าเฮ้ยนี่มัน1 ทุ่มแล้วนี่โอเค เย้ ทุกคนตอนนี้ซีน่าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าห้องแลบแล้วค่ะงานครั้งต่อไปคือเวลาเดิม10 โมงโอเคกลับบ้านกันเถอะเย้เรามาถึงอู้ ทุกคนดูชุดซีน่าดิคือซีน่าเนี่ยได้เลื่อนขั้นงานนะคะแล้วก็เปลี่ยนชุดทำงานด้วยเป็นชุดนี้นะทุกคน โคตรเท่ โอเค ตอนนี้นะคะซีน่าก็แบบง่วงนิดนึงแล้วอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราจะให้ทุกคนในบ้านเนี่ยไปที่เทศกาลเมื่อกี้มันกดขึ้นมานะคะ เทศกาลอะไรนะ เทศกาลแสงสว่างนะคะ ทุกคนเดินทางไปเทศกาลแสงสว่าง ไปกับครอบครัวนะคะ ไหนเอ่ย นั่นก็คือไอเดนแล้วก็โรสด้วยมากันแล้วค่ะ เทศกาลแห่งแสงสว่างเดี๋ยวปอขอดูรายละเอียดเทศกาลนิดนึงนะคะ ทุกคนดูได้ไหมเนี่ยได้นะคะ ว่ามันคืออะไร ก็คือว่าเทศกาลนี้มีไทยากิที่มีเฉพาะงานนี้เท่านั้นว้าว มีขนมเค้กนะคะ แล้วก็มีการแต่งกายแบบดั้งเดิม แล้วก็ขอพรธนบัตตะได้นะคะ ต่อไปก็แสดงความเคารพที่คุณมียกย่องชีวิตของผู้ที่จากไปคือเราไม่มีชุดนะทุกคน การแต่งกายเปลี่ยนชุดอ่อยไม่มีชุดไม่มีนะคะ งั้นเราก็จะใส่ชุดลำลองกันแล้วกันเนาะไอเดนก็เหมือนกันค่ะ การแต่งกาย เปลี่ยนเป็นชุด เป็นชุดลำลอง นี่นะคะ ก็จะเป็นสวนของตรงนี้นะคะ ปอก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันเนาะ ก็จะมีที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วยนะคะ เรามาสำรวจกันดีกว่า แล้วก็มีโต๊ะเล่นหมากฮอตด้วย เลิศมากค่ะ แล้วก็มีหนองน้ำเล็กๆ หนองน้ำ <laughs> บ่อน้ำเล็กๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายอาหารต่างๆ เป็นอาหารญี่ปุ่นเลยนะคะทุกคน นี่ไงทุกคน ขนมอันนั้นน่ะ เราให้ไอเดนมาสั่งอาหารดีกว่านะคะ มีสตรอเบอรี่กับไทยากิถั่วนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้เราเคยสั่งแล้วเนาะ ซูชิไข่หวาน หูยของกินเยอะมากเลย เรามาสั่งไทยากิถั่วดีกว่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือไทยากิสตรอเบอรี่นะคะ สั่ง2อัน ส่วนน้องโรสเราวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ย น้องเปลี่ยนผ้าเอ้ย น้องขี้ ไม่ใช่สิ น้องตด โอเค ไอเดนสั่งมาเรียบร้อยค่ะ 2 จานนะคะ ไอเดนทานได้ค่ะจานหนึ่ง แล้วก็อันนี้เก็บไว้ให้ซีน่าก็ได้เนาะ เป็นสตรอเบอรี่ได้ไหม เอาเก็บไม่ได้อีก กดไม่ได้อีก วัด เอ้า อันนี้มันของเราไม่ใช่เหรอ ทำไมเอาไปอย่างนี้เลยล่ะ
Unga.
หรือว่านี่ไม่ใช่ของเราเนอะ ไม่รู้แล้วล่ะ ตอนนี้นะงงมากเลยนะคะ ทุกคนไม่เป็นไร นี่ไงค่ะ ต้นไม้ที่เราสามารถขอพรได้นะคะ ให้ไอเดนกับซีน่ามาขอพรตรงนี้ดีกว่า นี่ไงก็จะเป็นการเขียนใส่กระดาษนะคะ แล้วก็ไปห้อยไว้บนต้นนะคะ เพื่อที่จะขอพรเนาะเนี่ยตอนเราก็จะรู้สึกได้รับพรพิเศษนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องโรสหิวนะคะ เดินไปหยิบเองเลยนะคะ ก็คือเป็น แฮมเบอร์เกอร์ที่ซีน่าทำมาไว้นะคะ อุ้ยใครจุดพลุ ว้าว มีการจุดพลุอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน โอ้โห เราดูไม่ทันนะคะ เทศกาลนี้ก็คงจะจบแล้วแหละ ถ้าครั้งหน้ามีเทศกาลนี้อีก เดี๋ยวป๊อปจะให้ซิมเนี่ยนะคะ ไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ แล้วค่อยมา เพราะเราจะได้มีชุดสวยๆกับเขานะคะ หรือว่ามันมีวิธีเปลี่ยนหรอป๊อปไม่รู้ คงจะสมควรแล้วล่ะค่ะ เราก็กลับบ้านกันดีกว่านะคะทุกคน แล้วก็ให้ไอเดนกับซีน่าไปขอพรแล้ว น้องโรสก็ได้ออกมาข้างนอกวิ่งเล่นนะคะ กลับมาบ้านแล้วค่ะ ซีน่าแบบว่าแดงเถือกเลยนะคะ ต้องนอนเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ไอเดนตื่นมาพร้อมความเศร้านะคะ คือป๊อปเพิ่งเห็นว่ามันเป็นวันแห่งความรักน่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน เอ้าทำไมไอเดนกลับไปนอนคืน ไอเดนเข้าไปร้องไห้ โอ้ my god เฮ้ย วันนี้วันเสาร์นี้ เราไม่ต้องไปทำงานนี่นา แต่ว่าไอเดนยังต้องไปทำงานนะคะ น่าสงสารมากเลย งั้นวันนี้ซีน่าก็ต้องแบบว่าอยู่กับน้องโรสสินะ อุ้ยอะไรเนี่ย หวาดกลัว ทำไมมีความรู้สึกสีนี้ด้วย ป๊อปเพิ่งเคยเห็นนะคะทุกคน กลัวพายุฝนฟ้าคะนอง ซีน่าเป็นคนกลัวอะไรแบบนี้นะคะ วันแรกที่เข้ามาเล่นเนี่ย ว้าย ทุกคนดูน้องโรส เอ้ย น้องเปื้อน วันแรกที่เข้ามาเล่นเนี่ย ก็จะเป็นวันที่ฝนตกแบบหนักมากๆเลยนะคะ หวังว่าถ้าเราไปเมืองอื่นแล้วอาจจะไม่ตกก็ได้เนาะ เดี๋ยวดูก่อนไหนๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ป๊อปจะให้ซีน่ากับโรสนะคะ ออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ แอบไอเดนไปเที่ยวค่ะทุกคน <laughs> ไอเดนไปทำงานคนเดียวส่วนซีน่ากับโรสจะไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้นะคะป๊อปจะให้ซีน่ากับโรสไปเที่ยวทะเล มีหาดทรายตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน ไปกันดีกว่า มาถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือที่ที่ป๊อปจะให้ซีน่ากับโรสมาเที่ยวด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบว่าที่พักผ่อนแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ป๊อปโหลดมาจากในแกลเลอรี่นะคะทุกคน ก็จะมีที่นั่งแบบนี้นะคะ ชมวิวแบบสุดยอดมากเลย มีทางเดินแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะชายหาดเราก็สามารถให้น้องโรสมาเล่นได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนอที่เป็นบาร์นะคะ ทุกคน เราสามารถสั่งของอะไรตรงนี้ได้ ก็มีห้องน้ำด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าที่สำหรับ นั่งชมวิวได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างว่ะ นี่ทุกคน เพราะว่ามันขาดอันนี้ไปอะตรงเนี้ย คือมันหายไปไหนไม่รู้นะคะทุกคน เพราะมาใส่เองเลยนี่ไง ดีเป็นที่แบบ นะคะ บังแดดแบบสวยๆแบบนี้นะคะทุกคน โอเค เราไปเล่นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาที่นี่เราก็ต้องแบบว่าอันนี้นิดนึงนะทุกคน เปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันเป็นแบบว่า ให้มันเหมาะกับสถานที่นะคะ เรามาดูดีกว่าว่าซีน่ามีชุดอะไร นี่คือชุดว่ายน้ำของซีน่านะคะ เฮ้ย ป๊อบเลือกชุดให้น้องผิดนะคะทุกคน ตอนนี้ซีน่ากำลัง โอ้ซีน่าเพิ่งเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องโรสนะคะ คือน้องโรสเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดอันนี้เด็ดทุกคน
Oh, Molobai.
ชุดไม่ใช่ชุดหน้าร้อนสิ ต้องเป็นชุดว่ายน้ำนะคะเราจะมาแบบว่าทำคอนเทนต์ลง
Oh, Benoy.
IG กันนิดนึงเนาะทุกคน นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ เราลองให้น้องโรสมาเล่นตรงนี้ได้หรือเปล่านะ ขอเข้าไปในสระเป่าลมนะคะ ขอคุณแม่ก่อนเนาะ ต้องเดินอ้อมเหรอคะ หรือยังไงคะ เป็นยังไงบ้างเร็วๆนี้ฉันเห็นคุณตามข่าวต่างๆมากมาย โอ้ซีน่านะคะ เป็นคนดังนี่นะซาบีน่าบอกว่าฉันเห็นคุณในข่าวด้วยนะคะ เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เข้าวงการแล้วนะถูกไหม คือซาบีน่าเนี่ยจะมาย้ำเราใช่ไหมว่าเราเนี่ยแบบว่าเป็นเพื่อนเธอนะอะไรอย่างนี้หรอ นี่นะคะ เราจะให้น้องโรสกับซีน่าเล่นชายหาดด้วยกันค่ะ แอบเล่นน้ำกันนะคะ ในวันที่ไอเดนต้องไปทำงานนะคะทุกคน แม่ลูกแอบมาเที่ยวนะคะ ทิ้งพ่อไปทำงานอยู่คนเดียวเฮ้ยคนนี้เขาทำอะไรอ่ะก้มตรงนี้เลยเหรอโอ้คุณอยู่ไกลๆกันหน่อยได้ไหมก้มแบบนี้มันไม่ดีเท่าไหร่นะผมหาหอยอยู่ครับถ้าซีน่าไม่เล่นแล้วให้น้องเล่นคนเดียวได้หรือเปล่าอ่ะเอาไม่ได้นะคะเอาน้องค้างเลยค่ะน้องอะโหลน้องเปลี่ยนชุดเองได้ยังไงนี้น้องค้างเลยนะคะทุกคนล่ะเอาทำไมน้องเปลี่ยนเองเลยล่ะเป็นชุดนี้อ่ะไม่ฉันจะให้เป็นชุดว่ายน้ำน้องโรสอย่าดื้อสิ ให้น้องโรสเล่นทรายนะคะน่ารักมากนี่น้องโรสมีจินตนาการที่สูงมากเลยนะคะทุกคนล่ะนี่เลยนะคะเราจะถ่ายรูปลง IG อีกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวนะคะ one two three capture โอ้โห คน คนเดินผ่านพอดีเลยคุณพี่ค่ะคุณพี่จะมาบังกล้องแบบนี้ไม่ได้นะคะเฮ้ยทุกคนเราสามารถก่อทรายกับซีน่าได้ด้วยค่ะเราให้โรสมาก่อทรายกับซีน่าดีกว่านะคะทุกคนโอเคเรามาเล่นด้วยเอ้าซีน่าจะเปลี่ยนชุดทำไม เขาให้ใส่ชุดว่ายน้ำนะเข้าใจหรือเปล่า ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดเดิมก่อนแล้วก็มาสร้างทรายต่อนะคะไอสิ่งนี้มันแบบว่าบังนะคะป๊อปจะย้ายไปตรงอื่นแล้วกันเนาะ ย้ายไปตรงนี้ก็ได้มาซีน่ามาสร้างกันต่อนะคะสร้างบ้านหาดทรายกับน้องโรสเราจะดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไงเนี่ยน้องโรสสร้างคนเดียวได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะซีน่าค้างนะคะทุกคนป๊อปขอ reset น้อง bug หรือว่าสร้างไม่ได้แล้วไม่เป็นไรค่ะเราให้น้องโรสสร้างคนเดียวก็ได้อุ้ยมีคนมาช่วยน้องโรสสร้างด้วยค่ะทุกคนทำไมเขาทำหน้าอย่างนี้ <laughs> เขาทำหน้าแบบอุ๊ทุกคนนี่คือน้องโรสสร้างเองนะคะสวยมากๆเลยส่วนซีน่าก็เริ่มหิวแล้วค่ะทุกคนเราจะให้ซีน่ามาเฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนเฝ้าสั่งอาหารหรอมันไม่มีที่ให้ขายอาหารค่ะเดี๋ยวป๊อปเอาตู้เย็นมาวางเองเลยดีกว่านะคะทุกคนโอ้นี่ดีขนาดครอบครัวหมูซีน่าทำอาหารเก่งขึ้นมากเลยค่ะทุกคนไม่ทำตกแตกอีกแล้วให้น้องโรสกินได้ด้วยนะคะทุกคนน้องโรสสามารถแบบหยิบกินเองได้เลยนะคะ ป๊อปแนะนำว่าทุกคนต้องไปตำภาคนี้นะคะภาค Island Living เนี่ยมันสวยมากเลยป๊อปอยากเห็นนางเงือกแถวนี้มีนางเงือกหรือเปล่าล่ะไม่มีเลยเหรอไงตอนนี้ก็เริ่มจะแบบว่าพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะคะทุกคนซอแลบโทรมาทำไม ไม่ทำไมทุกคนชอบชวนซีน่าไปเนี่ยซีน่าจะอยู่กับลูกและสามีนะคะทุกคนต่อสู้นี่ไงเราสามารถต่อสู้ได้นะคะซีน่าลุกไปต่อสู้อย่าเพิ่งลงน้ำนะไม่นะ มาต่อสู้กันก่อนนะคะวันนี้เป็นวันฟัดเหวี่ยงนะคะเราสามารถต่อสู้ได้โอเคไอเดนมาแล้วเอาไอเดนมาที่นี่ เรามาดูกันนะคะว่าใครจะชนะเฮ้ยสีฝุ่นมันเป็นสีนี้ด้วยอ่ะมันเป็นเหมือนสี ทรายบนชายหาดเลยนะคะทุกคน ทุกคนให้ทายว่าใครจะชนะซีน่าผู้ชอบต่อสู้นะคะไปต่อสู้กับทุกคนว้าซีน่าต้องชนะอยู่แล้ว
Lux.
นี่เลยนะคะ เรียบร้อย ส่วนไอเดนไหนเอ่ย ไอเดนนะคะ หยุดใส่ชุดตำรวจเดี๋ยวนี้เลยนะคะทุกคน การแต่งกายไอเดนเปลี่ยนชุดเป็น ชุดว่ายน้ำนะคะ อุ้ยมีคนมาปั้นอะไรเต็มเลยตรงนี้น่ะ เราให้ไอเดนกับซีน่ามาก่อกองทรายตรงนี้พักผ่อนด้วยกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าฝีมือสองคนนี้กับน้องโรสเนี่ยใครจะเก่งกว่ากัน เมื่อกี้น้องโรสสร้างเป็นปราสาททรายน่ารักมากโอ้ ซีน่ากับไอเดนก็แบบทำสวยนะเนี่ย ทำไมผู้ใหญ่ต้องแบบทำเป็นรูปอะเนี่ย รูปอะไรวะ รูปวัวเหรอ รูปต้นไม้วัวหรือเปล่า กินคน เฮ้ย น้องโรสเศร้าเฉยเลยทุกคน เราได้ธาตุมา2อันนี้นา เรามาลองใส่ดูนะคะ หุยอันนี้ซ้ำเห็นได้ชัดเลยนะคะ อันนี้ก็ซ้ำเหมือนกัน อันนี้ไม่เคยเห็นแฮะ ลองเอามาใส่ดูนะคะ <gasps> ได้ด้วยทุกคน เย้ อันนี้ล่ะ อันนี้ใส่ไม่ได้นะคะ ได้เพิ่มมา1อันก็ดีแล้วนะทุกคน โอเค ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะให้ซีน่ามาพัฒนาทักษะตรรกะอีกแล้วค่ะทุกคนล่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ ไอเดนก็หยุด ซีน่าก็หยุดเช่นเดียวกันนะคะ เฮ้ย ทุกคน ซีน่าโดนลักพาตัวอีกแล้ว ไม่นะ เฮ้ย ซีน่าโดน ถูกจับไปอีกแล้ว แหมหายไปแล้ว เนื่องจากไปติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวนะคะพบว่าไอเดนเนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันได้เงินนะคะทุกคน เรามาดูกันดีกว่าว่าทักษะของไอเดนจะมีอะไรบ้างที่พอที่จะแบบว่าทำเงินได้ ตอนนี้ต้นเงินของเราก็ยังไม่โตเหมือนเดิมนะคะ อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมอยู่ เข้าร่วมการแข่งขันมือใหม่นะคะ เอาแบบแข่งขันอีสปอร์ตระดับมือใหม่แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะได้เงินหรือเปล่านะคะ เสียเงินไป 20 ซิโมเลออน ไม่รู้จะได้คืนมาหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าทักษะการเล่นเกมของไอเดนเป็นระดับ 3 นะคะ ก็ <laughs> ไม่เยอะค่ะ ทักษะที่เยอะก็คือทักษะเสน่ห์ในการพูดนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะได้เงินยังไง เดี๋ยวบ๊อบต้องไปค้นหาดูอีกทีนะคะ ถ้าสมมติว่าใครรู้เนี่ย คอมเมนต์บอกบ๊อบได้นะคะ ซีน่ายังไม่กลับมาเลยค่ะทุกคน เฮ้เสียใจ ฉันจะให้ซีน่ามาเล่นหมากฮอตหมากรุกซะหน่อย มันเสียเวลานะเนี่ยเฮ้ย ซีน่ากลับมาแล้วดูหน้าซีน่าดิ โอ้ my god ซีน่ารู้สึกหวาดกลัวน่าสงสารมากเลย อ้าวหายแล้ว เข้าไปข้างในเร็ว พวกนั้นชวนให้ประหลาดใจเหลือเกินแม้ว่าคุณจะถูกทดลองก็อ้าว ซีน่าถูกทดลองด้วยทุกคนตายแล้ว <laughs> เอ้ยอันนี้ยังไม่ใช้แล้วกันเนาะ เราจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นหนอไว้เน็ตเร็วอ่ะทุกคนนี่เน็ตแรงนะคะ เฮ้ยทุกคนไอเดนแพ้อ่ะ นี่ขนาดแข่งขันเกมแบบง่ายๆยังแพ้เลย <laughs> ทำไมกล้วยมาอยู่ตรงนี้ เราให้เดนหนอฝึกดีกว่านะคะทุกคนเล่นเกม ฝึกเกมอะไรก็ได้ ถึงฤดูร้อนค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของทั้งซีน่าแล้วก็ไอเดนเลย เราจะให้สองคนนี้ออกไปข้างนอกนะคะทุกคน แต่ว่าซีน่าแบบว่า need sleep นะคะ need sleeping มากๆเลย แต่ไม่เป็นไรเราไปนอนที่อื่นก็ได้เนาะ ไปนอนที่เราจะไปนะคะ วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนไปที่สวนสาธารณะที่หนึ่งค่ะ มันสวยมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นสวนสาธารณะที่เมืองแรกนะคะของเราวิลเลอร์คริกนะคะ มาแล้วจ้า นี่เลยค่ะ ไปกัน2คน3คนนะคะ โอ้โห มากันแล้วค่ะ แต่ทำไมที่นี่มันมืดขนาดนี้ อ๋อ มันเพิ่ง6โมงเช้า <laughs> เรามาเช้าไปละเนี่ย เดี๋ยวให้ซีน่ามานั่งงีบด้วยกันนะคะ ทุกคนละซีน่ามางีบส่วนน้องโรสนะคะ มันมี ที่ที่จะแบบว่าให้เด็กเล่นด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่สำหรับให้ อุ้ย อะไรอะให้ทำทักษะต่างๆนะคะ มาชมเชยด้วยกัน ซีน่านอนหลับอยู่ให้ เฮ้ย ไอเดนขี่ไม้กวาดไปเลยอะเรามาดูบรรยากาศที่นี่ในเวลาสว่างๆดีกว่านะคะ เฮ้ยทำไมมันมืดทุกอันเลยเนี่ย นี่ค่ะคือตอนกลางวันนะคะ ที่จริงมันสวยกว่านี้ทำไมมันมืดจังเลยอะนี่นะคะก็จะเป็นสวนสาธารณะป๊อบก็โหลดมาจากแกลเลอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ ก็มีสำหรับเด็กเล่นด้วยค่ะ เป็นโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพัฒนาทักษะต่างๆ อย่างที่บอกไป อันนี้ก็จะเป็นพัฒนาทักษะตรรกะ แล้วก็ที่นั่งเล่นด้วยนะคะ ข้างในเนี้ยก็จะมีที่นั่งเล่นเหมือนกันค่ะ มีเปียโนด้วยนะ สวยมากเลย แต่ว่าสีมันมืดอ่ะ มันยังเช้าอยู่นะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่เนี่ยเมฆหมอกแบบว่าฟ้าครึ้มนะคะ ก็เลยแบบสีมืด แล้วเด็กมาทำอะไรคนเดียวเนี่ยฮะ ป๊อปจะให้ทุกคนพัฒนาทักษะในขณะที่อยู่ที่นี่นะคะ ดังนั้นป๊อปจะซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อโต๊ะดีกว่าเนาะ เอาเป็นโต๊ะในนี้นะคะแล้วก็ให้เดนมานั่งเล่นเกมตรงนี้ <laughs> ทำไมสีมันชมพูขนาดนี้เนี่ย เอาเป็นอะไรก็ได้นะคะ คอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ อันนี้ก็กันแพงสุดเลย แล้วก็เป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะ ส่วนน้องโรสนะคะป๊อปก็จะเอาบ้านตุ๊กตาด้วยมาไว้อันหนึ่ง ทิ้งนี้ไปเลย แล้วก็เอาบ้านตุ๊กตามาวาง เฮ้ย มันติดหรือเปล่าเนี่ย เล่นได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะคะ วางไว้ตรงนี้ โอเค เฮ้ย เราเข้าร่วมได้แล้วอะทุกคน นี่เรามาเข้าร่วมอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝึกทักษะไปด้วย ส่วนน้องโรสแล้วก็มาให้เล่นตุ๊กตาตรงนี้ ปีหน้าโอเคขึ้นแล้วนะคะ เฮ้ย ป๊อปลืมพาชมห้องนี้ ห้องแรกเลยนี่นา ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นที่ทำอาหารอะไรด้วยค่ะ ตรงนี้ดีมากๆเลย อุ้ย น้องโรสกดมากเลยค่ะ คนนี้ใครเนี่ย คือน้องโรสแบบว่าหิวข้าวมากเลยนะคะ ขออาหารจากคนนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ล่ะ ไอเดนมีข้าวไหม เอ้า น้องโรสมีของในตัวด้วยนี่ กินเบอร์เกอร์ผัก เฮ้ย มีหอยด้วย ไปหยิบหอยมาจากไหนเนี่ย แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ เหมือนว่าไอเดนจะมีของอยู่นะในตัว นี่ไงก็ <laughs> กล้วยเยอะมาก <laughs> เอาส่งแบ่งให้น้องโรสด้วยนะคะ นี่ โอ้โห เบอร์เกอร์ก้อนเบอร์เริ่มเลย เอามาจากไหนนี่ หรือว่าเอามาจากตอนนั้นที่เราไปงานญี่ปุ่นอะน้องไม่กินนะทุกคน เอ้า ขยับที่ อ๋อ กินแล้ว กินได้ไหมเนี่ย ทำไมมองเฉยๆ โอ้ กินอยู่ค่ะ โอเค โล่งอกไปเดี๋ยวน้องตายนะคะ หิวตายไม่ได้ ซีน่าของเราก็กำลังเล่นหมากรุกกับคนนี้อยู่ค่ะ ใครไม่รู้แข่งกันไหมล่ะ เอาจะเอาไหมล่ะไอเดนก็แข่งอยู่นะคะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเรามาลุ้นกันว่าจะชนะหรือเปล่าวันนี้มีเทศกาลอะไรอีกเนี่ยมีตลาดนัดด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรอีกโอ้โหมี2-3เทศกาลด้วยเหรอเทศกาลแห่งความเยาว์อีกแล้วนะคะเดี๋ยวไว้ตอนน้องโรสเป็นวัยเด็กโตกว่านี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวป๊อปจะให้ไปนะคะถ้ามีนะประกาศผลหรือยังโอ้โหอะไรเนี่ยผ้าอ้อมเหม็นหึง <laughs> เฮ้ยซีน่าเอ้ยไม่ใช่ไอเดนแข่งขันชนะค่ะทุกคนได้มา20เองอะ <laughs> ไม่น้อยจังอะ น้องโรสเหม็นหึงแล้วอะทุกคน ต้องแบบว่า ดูแลน้องโรสนะคะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะคะเฮ้ยตกใจหมดเลยใกล้จะถึงวันเกิดของโรสแล้วเหรอเนี่ยอีก1วันเท่านั้นเอง โอ้ยไอ้นี่นี่ทำไมมาทำลายของเล่นน้องโรสแบบนี้ล่ะเฮ้ยน่าเกลียดมากเลยไม่นะทุกคนดูดิเขามาทำลายของเล่นของน้องพังหมดเลยไอ้ชั่วไอ้นิสัยไม่ดี ดูน้องทำหน้าดิทุกคน ดูดิคือน้องร้องไห้เลยเกลียดเด็กเขาเกลียดเด็กนะคะทุกคนเกลียดเด็กก็คิดอยู่ในใจไม่เห็นจะต้องทำแบบนี้เลยนะเธอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรือยังไงเนี่ยให้น้องมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเอ้ยนิสัยไม่ดีน้องเล่นคนเดียวก็ได้น้องหายเศร้าแล้วน้องโอ้ยนั่งแบบนั่งน่ารักมากคุณพ่อซ่อมให้แล้วค่ะเล่นตุ๊กตากับไอเดนดีกว่าคุณพ่อซ่อมให้แล้วนะ อุ้ยเล่นกับน้องไม่ได้แล้วว่ะงั้นไอเดนมา กินอาหารก็ได้ค่ะไอเดนทำเองเลยโอ้ทำอาหารที่นี่ได้ด้วยนะคะโอ้ทักษะการทำอาหารของไอเดนถึงระดับ7ค่ะทุกคน คือแบบไปเป็นพ่อครัวไหมไม่ต้องเป็นและตำรวจเนี่ย <laughs> เปลี่ยนอาชีพนี่ค่ะทุกคนเรามีคำสั่งแบ่งปันความรักโอ้ยน่ารักมากเลยน้องโรสสามารถไปกอดคนอื่นได้นะคะนี่ไงแบ่งปันความรักพูดคุยกับคนอื่นได้แล้วค่ะพูดคุยเรื่องเจ้าหญิงนะคะเรามาให้น้องโรสทำความรู้จักกับเด็กคนอื่นๆเนาะจะได้มีเพื่อนทุกคนปอไม่แน่ใจว่าเหลืออีก1วันเนี่ยน้องโรสจะเปลี่ยนวัยก็คือจะภายในวันพรุ่งนี้หรือเที่ยงคืนปุ๊บน้องโตขึ้นมาเลยนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันเราต้องติดตามดูนะคะป๊อปลุ้นมากๆป๊อปอยากจัดงานวันเกิดให้น้องโรสอ่ะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ในที่สุดซีน่าก็เชี่ยวชาญทักษะนี้แล้วนะคะก็คือได้ระดับ10ในทักษะตรรกะแล้วเย้ น้องโรสโกรธมากเลยสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวป๊อปจะพาทุกคนกลับบ้านก่อนดีกว่านะคะโอ้บ้านเราฝนไม่ตกแล้วค่ะเอาละค่ะทุกคนถึงบ้านกันแล้วสำหรับวันนี้นะคะป๊อปก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะซีน่าก็ได้เลื่อนระดับงานแล้วก็ทักษะตรรกะเนี่ยก็ได้ถึงระดับ10กันแล้วค่ะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยนะคะนอกจากคลิป The Sims แล้วเนี่ยป๊อปก็จะอัปโหลดคลิปสร้างบ้านเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ฮิฮิ